พระธรรมนี่คือคำสอน ตัวนี้แหละตัวอันเลิศเป็นทรัพย์อันประเสริฐ คำสอนพระเจ้านี่ชี้ทางสว่างชี้ขุมชี้ไปทางขุมทรัพย์อันเลิศให้เรา นี่ แต่ระหว่างประเพณีศาสนา วัฒนธรรม ฮะ แต่ผสมผสานกัน นะอยู่ด้วยความรู้อยู่ด้วยความเข้าใจ อยู่ด้วยความรู้แจ้ง เนาะ หลวงตาเนี่ยส่งเสริมวัฒนธรรม ไม่ได้รังเกียจความดีที่เป็นกุศลในเบื้องต้น นะ เขาเรียกอนุเคราะห์โลกไปพร้อมๆกัน นะ พระเราทุกวันนี้ น่ารังเกียจบางรูป นะ หลวงตาก็เลยแกล้งพูดเมื่อวานก็มาสัมภาษณ์ อย่าให้บิณฑบาตเจอได้ต่อยเลย เขาเรียกโบราณอีสานว่าปลาตัวเดียวเน่าคับของ เห็นป่ะ พระองค์หนึ่งทำเสียไปหมด ตีรวมไปหมด ดูถูกศรัทธาของคนดูสุด อย่าลืมนะ การทำบุญของคนเนี่ยอย่าไปดูแค่วัตถุที่ทานนะ ดูหัวใจขององค์นั้นนะดวงนั้น นะ มองดูความรู้สึกหัวใจดวงนั้นที่เขา นำมาให้ แม้แต่สมอมะขามป้อมลูกหนึ่งก็อานิสงส์ใหญ่นักในหัวใจที่เป็นเจตนา ไม่ใช่เงินหมื่นเงินแสน เงินล้านนะ นะ ถึงเขาจะไม่มีเงินมาเลย แต่เขามีศรัทธา มีหัวใจมาเปี่ยมด้วยศรัทธาด้วยพลังแห่งศรัทธา แค่สาธุการมันก็สะเทือนแล้วนะ จะบอกให้ มา อ่า ห้ามมองดูที่จิตใจนะ มึงทานยังไงดานได้ทานด้วยศรัทธา เหมือนบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ยนะ หลวงตาพูดเลยหลวงตาดูความรู้สึกของคนต่างหากนะจิตใจของคนต่างหาก นะ ที่มีศรัทธาในศาสนาในพระธรรมเพื่อจะนำตนออกจากทุกข์ ถึงไม่มีตังค์สักบาทเลยมีศรัทธาเนี่ยเต็มหัวใจเนี่ยเอาสิ บัวมันเกิดจากตมนั้นไปดูถูกเหยียดหยามเหยียดย่ำชาติกำเนิด ฮะ คนชั่วคนดีไม่ได้อยู่ที่ชาติกำเนิดไม่ได้อยู่ที่เรียนสูงมีเงินมีทองนะ มันอยู่ที่จิตใจหรือความประพฤติของคนคนนั้น ฮะ เต็มหัวใจนี่ศรัทธา อ่ะ หลวงตาจะบอกหลวงตาไม่กลัวหรอกมาเถอะมามีศรัทธา ฮะ ไม่มีอด